สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาพาบุญส่งกับน้ำอ้อยกลับบ้านแล้วเด้อครับผม หลังจากที่วังเว็นเราบ่ได้เอากลับบ้านนะครับ ล่ามไว้อยู่นี่นะครับ กินหญ้า นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ก่อนพระอาทิตย์สิตกดินครับผมพี่น้อง ก็เป็นช่วงเลิกงานนะครับ ของใครหลายคนครับพี่น้อง ครับ ก่อนสิกลับบ้านกลับเฮือนก็ เฮาก็ปล่อยเพิ่นได้กินหญ้าตามอัธยาศัยก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ บุญส่งกับน้ำอ้อย คู่หูดูโอครับ หนุ่มลาวสาวสวยครับพี่น้อง นี่ครับ ให้น้องทิศ นี่นะครับผม หนุ่มลาวสาวสวยนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับ ปล่อยช้างกินหญ้าครับ
ป่าหญ้าผมครับ สิได้ตัดแล้วครับ
ครับ นี่ป่าหญ้าคอนเทนต์อยู่ทางหลังก็สิได้ตัดแล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง งามแล้วครับ ช่วงหน้าฝนนี่ครับ นี่ครับ โซ่ที่เฮาเอามาผูกเพิ่น เดี๋ยวยามแลงเฮาก็สิได้พาขี่ลงน้ำเด้อครับผม ลงน้ำสระใหญ่แล้วก็เฮาก็สิพาเข้าบ้านนะครับ นอน ตอนนี้ก็เริ่มสิ 18 โมงแล้ว 18 นาฬิกานะครับผม 6 โมงแลงครับ ผมบอกผิด 18 โมงครับ สองเชือกเฮาก็กินหญ้าอิ่มๆ แล้วก็สิกลับคืนไปนอนอยู่บ้านครับ ช่วงเฮาก็สิย่างเดินตามมาแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศของช้างครับผม เอาไปสิ พาเพิ่นกลับบ้านแล้วครับเนาะ ไปๆ มาเร็วๆ มา นี่ครับ ป่าหญ้าของเพิ่นเทนครับ นี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของเฮานะครับเนาะ เฮาก็สิได้เอาจอดไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเฮาก็จั่งสิได้มาพาคอนเทนต์มาเอามื้อแลงนะครับผม โอ้ย เนาะ นี่ครับ ส่งเฮาก็เดินย่างมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อ้วนแฮงเลยครับผม เลยปล่อยย่างไปกินหญ้าไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ย ทางพุ้นก็จะเป็นช้างของเพิ่นออดเด้อครับ มื้อนี้เพิ่นก็ได้เอามาสามสี่เชือกเลยครับพี่น้อง เต็มเลยครับ ซึ่งพลายโคก พลายสิริมงคล พังพรทิพย์ พังวาสนาครับ สามสี่เชือกครับ อยู่นำกัน พู้นครับผม เห็นเจ้าพ่อข้างล่างครับ นี่ครับ บรรยากาศ เดินช้างย่างกลับบ้านครับผม ต้องมีหยังหลายครับพี่น้อง ย่างบ่ทันช้างดอกครับ คอนเทนต์กะมีน้ำอ้อย ย่างกินหญ้าไปเรื่อยๆ ครับผม พุ้น พุ้นครับ ย่าง โอ้ย ย่างกลับบ้านนะครับ ช้างครับ ดึงเชือกดึงหยัง ย่างกินไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งพระเอกของเฮาครับ หิวน้ำบ่ ย่างบ่ฮู้อยู่เลยครับ บ่กินฮอดหญ้าครับพี่น้อง กินน้ำตั้งแต่เที่ยง แล้วเฮาก็ผูกไว้ กินแต่เช้ากับเที่ยง เฮาก็สิพาเพิ่นไป ค่อยค่อยค่อย สาวสวยของเราครับผม ย่างนำก้นบุญส่งครับพี่น้อง บุญส่งนี่สิไป ช้างสองตัวนี้ เพราะว่าผู้ใดได้ย่างออกหน้าคือว่าฟ้าวย่างเลยนะครับ ย้านเขาแซงนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องหยัง
บ่มีตัวใดอยากย่าง
บ่มีตัวใดอยากย่างหลังครับพี่น้อง นี่ครับ บุญส่งกับน้ำอ้อย คือว่าผู้ใดได้ออกก่อนแล้วคือสิฟ้าวย่างเอาย่างเอาเลยนะครับ เพิ่นครับ เพิ่นฮู้ทางของเพิ่นครับพี่น้อง บ่ต้องบอกครับ ไปได้เลย ฮู้เลยครับผม ว่าสิไปทางใดเพิ่นว่า
ได้ ได้ ได้
<coughs> ผมก็ย่างบ่ทันแล้วเด้อครับ ตอนนี้ย่างเร็วโพด แล้วมื้อหลังผมก็สิได้มาถ่ายช้างของควาญอ๊อดให้เบิ่งเด้อครับ ตอนนี้ก็เพราะว่าใกล้สิค่ำแล้วเด้อครับผม นี่ครับ
ผมก็เมื่อยแล้วครับบางที ผมหายใจบ่ทันแล้วครับ
หายใจบ่ทันแล้วครับ ให้ผมย่างนี่บ่พอโลแล้วครับ เมื่อย หนักโต อ้วนหลายครับพี่น้อง นี่เป็นป่าหญ้าของควาญช้างเด้อครับ อยู่ในโครงการเพิ่น เฮ้ เฮา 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 กินหญ้าก่อนเฮา เดี๋ยว หญ้าแซ่บหลายครับพี่น้อง หญ้าใบ หญ้ากับแก้ บ้านผมเอิ้นหญ้ากับแก้ครับ ลาวเฮา กินหญ้าเด้อ อย่าไปกินหญ้าเพิ่นเด้อ เพิ่นสิจับเด้ น้ำอ้อยของเฮา กินไปเรื่อยๆ พี่น้อง มา มา มาพี่มา มาเร็ว เบนนะพี่ มาพี่ เบนนะพี่ มา มา มาเลย ปล่อยเพิ่นกินหญ้าไปเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศช่วงยามแลงครับ ช้างก็สิกินหญ้าดีแน่ยามแลง เพราะว่าเพิ่นบ่ฮ้อนนะครับ ยามเพิ่นเซาหญ้าครับ เป็นบุญส่งของเฮาครับ สุดหล่อ นอนกินหญ้า เบิ่งคำหญ้าเพิ่นครับ นี่ครับผม ที่เพิ่นซาวหญ้าซาวหยัง ไป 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 มา มาเร็ว เบิ่งเลยครับ บุญส่งเฮาสิมาบ่ครับ เห็นน้ำอ้อยไปแล้วครับ มา มา มาเร็ว เอา เอา เอาเร็วๆ พี่ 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 มา มา มาเร็ว มา มา มาดิ มา พี่ มา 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 มาเร็วๆ เอา เอาเร็วๆ พี่เร็วๆ มา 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 นี่คือเอิ้นมา มา คือเฮาเอิ้นอันนี้กันนะครับ เนาะ ว่าภาษาเพิ่นก็ เพิ่นฮู้นะครับ เฮาก็สอนเพิ่นแบบวิถีของเฮาเอง นี่ครับ อันนี้เป็นป่าหญ้าของพลายทองคำเลยครับผม นี่ครับ ส่งเฮาก็กินแซ่บครับ นี่ เห็นบ่ครับ อาจจะปล่อยเพิ่นย่างกินไปเรื่อยๆ ครับผม บ่ต้องไปอันนี้เพิ่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง ของทุกสิ่งทุกอย่างครับ คันเฮาเอาใจใส่ บ่ว่าสิเป็นคนหรือสัตว์ครับพี่น้อง คันเฮาให้ความฮักแก่เขา เขาก็ต้องฮักเฮาครับ ตราบใดที่เฮายังให้ความฮักแก่เขายังบ่ทันได้ เฮาก็อย่าฟ้าวไปเรียกร้องหาความรักจากเขาครับพี่น้อง บ่ว่าแต่คน บ่ว่าแต่สัตว์ครับ ถึงว่าเขาสิเป็นสัตว์ เขาก็เป็นสัตว์ที่ประเสริฐครับ ช้างครับ แค่เขาเว้าบ่ได้ซื่อครับ ฟังคนเฮาฮู้เรื่องเบิดซุอย่างครับพี่น้อง ใช้ภาษาเสียงอิหยังฮู้เรื่องเบิด แต่คืออย่างเดียวครับ คือเขาสื่อสารความต้องการของเขา เขาบอกเฮาบ่ได้ ยามเขาเจ็บเขาป่วย จักเขาเจ็บหม่องใด เฮาก็มีตั้งแต่สังเกตอาการครับ มื้อนี้เป็นจั่งซี้ มื้อนั้นเป็นจั่งซี้ครับ แต่ละมื้อเพิ่น อาการเพิ่นก็สิบ่คือกัน นี่นะครับ เป็นความผูกพันของควาญช้างครับ เจ้าของช้างครับ มา มาพี่มา มา มาพี่มา เร็วๆ ควาญช้างเฮา คันว่าเพิ่นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นควาญช้างนะครับ สิบ่เจาะจงว่าสิมักช้างตัวนั้นตัวนี้ครับ คันขึ้นคำว่าช้าง ต้องมีความฮักให้ช้างทุกๆเชือกครับพี่น้อง บ่ว่าแต่สิเป็นช้างเพิ่น หรือว่าช้างเจ้าของเอง คันเฮาตั้งใจว่าสิเลี้ยงเขาแล้ว ได้เฮาต้องดูแลให้ดีที่สุดครับ นี่ครับ คือจั่งซี้ครับ คือผมเคยบอกพี่น้องครับ คนเฮาครับ ถ้าเฮายังให้ความรักจากเขาบ่ได้ครับ เฮาอย่าไปเรียกร้องหาความรักครับพี่น้อง จากเขา เพราะเฮาต้องให้ความรักให้เขาก่อนครับ ก่อนเฮาสิได้รับจากเขาครับพี่น้อง เขาได้กินได้อยู่นำเฮา เขาก็สิฮักเฮาครับ ย่างไปเลย เดี๋ยวผมก็สิขออนุญาตขึ้นบุญส่งก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิให้ควาญเทียนเพิ่นฝากช่องให้จักหน่อย มา มา มา
เอา เอานี่เงา เอ๊ะ ขันเงาเนาะ ครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หมู่เฮานำเด้อครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมให้กำลังใจหมู่เฮาโดยดีตลอดมานะครับ แล้วคลิปต่อไปเฮาสิไปถ่ายหม่องใดก็ถ้าติดตามด้วยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ